ขอน้อมกราบนมัสการพ่อครู อุปัชฌาย์ภันเตอาวุโสด้วยความเคารพอย่างสูงครับ ก็ขอเจริญธรรมสิกขามาศและพวกเราทุกๆคน ฟังพ่อครูอธิบายฟังสิกขามาศอธิบายแล้วก็ อาตมาว่าพวกเรานี่มันโชคดีจริงๆนะ เพราะว่าโอ้โหฟังแล้วมันละเอียดละออนะ มันละเอียดละออ แล้วก็เราก็เข้าใจนะเข้าใจคนที่พ่อครูบอก ลักษณะของจิตนะที่มันอยู่เหนือกาละ แต่มาเสริมให้ด้วยว่าอยู่เหนือกรรมด้วยนะ อยู่เหนือกรรมชั่ว อยู่เหนือกาละ ที่ว่าอยู่เหนือกาละคือ ความเป็นศูนย์ และอะไรเป็นศูนย์ เราก็ลงคอมเมนต์ที่พ่อบอก กระทบสัมผัสแล้วมันก็เป็นศูนย์นะ กระทบอย่างที่สิกขามาศบอกโอ้ยหมดละ กระทบเรื่อง ลิปสติกกระทบเรื่องแต่งหน้าแต่งตาทรงผมเนี่ยกระทบเมื่อไหร่มันก็ไม่เป็นสุขเป็นทุกข์ไม่เป็นสุขเป็นทุกข์
เดี๋ยวนี้เขานิยมกางเกงช้างนะท่าน
เหรอโอ้ขาบานๆใหญ่ๆเหรอ
ดำๆแล้วมีตัวช้างอยู่ขา
อ๋อเหรอนึกว่าขาบานๆใหญ่ๆขาช้าง
เราผลิตกางเกงใหม่เลยกางเกงผักบุ้ง
เก่งผักบุ้งนะ
ถ้าไม่ผักบุ้ง
กระทบปัจจุบันนี่แหละเนี่ยมันสำคัญในที่เขาถามเนี่ยสักกายทิฏฐิกับอัตตานุทิฏฐิที่จริงมันใกล้เคียงกันมากเลยนะ สักกายทิฏฐิแต่ว่าสักกายทิฏฐิมันหมายถึงตัวใหญ่ตัวหยาบ
ต้น
ตัวโอลาลิกะตัวต้นเลยตัวใหญ่ตัวหยาบตัวโอลาลิกะ มันเป็นก็ แต่ก็มันก็เป็นตัวอัตตานั่นแหละ อัตตาเหมือนกันแต่มันเป็นตัวใหญ่ตัวหยาบ อันนั้นแล้วก็เข้าใจแต่ว่าในพระสูตรเนี้ยนะมันมีอยู่3ตัวคือ มิจฉาทิฏฐิ แล้วก็ สักกายทิฏฐิ แล้วก็อัตตานุทิฏฐิ ผู้จะพ้นมิจฉาทิฏฐิได้ก็เห็นด้วยความเป็นของไม่เที่ยง ไม่เที่ยงก็คืออนิจจังนั่นแหละ ผู้จะละสักกายทิฏฐิได้ก็ต้องเห็นเป็นความเป็นทุกข์ ทุกขัง ผู้จะ พ้นอัตตานุทิฏฐิได้ก็ต้องเห็นเป็นความ อนัตตาไม่มีตัวตน เห็นไหมสามอันนี้ก็คืออนิจจังทุกขังอนัตตา ไตรลักษณ์ และทั้งสามอย่างนี้นะมันมีองค์ประกอบในการปฏิบัติที่เหมือนกันหมดเลย ทั้งสามตัวเลยนะอนิจจังก็ดีทุกขังก็ดีอนัตตาก็ดีเนี่ย ผู้ที่จะปฏิบัติพ้นสามตัวนี้ได้ต้องมีองค์ประกอบเหมือนกันหมด คือต้องอยู่กับปัจจุบันทิฏฐธรรมเท่านั้นตากระทบรูป ในพระสูตรตากระทบรูปจมูกได้กลิ่นเห็นเป็นความไม่เที่ยง ตากระทบรูปจมูกได้กลิ่นเห็นเป็นความเป็นทุกข์ตากระทบรูปจมูกได้กลิ่นเห็นเป็นความไม่มีตัวตนเป็นอนัตตาเห็นไหม องค์ประกอบเดียวกันหมดเลย ที่พ่อครูเอามาอธิบาย
ท่านเขาขนทุเรียนกัน เขาคุยกันว่าอร่อยไม่มีอร่อยไม่มีอร่อยไม่มีอ้าวระหว่างมะม่วงกับทุเรียนจะเอาอะไรเอาทุเรียนอ่านไหนว่าอร่อยไม่มี
แสดงว่าอะไรนะ ทุเรียนกินทุเรียน ดีกว่ามะม่วงใช่ไหม
เป็นภาษาไง
ก็เหมือนในเวลาจะตักอาหารนี่แหละเดินรอบโต๊ะเวลาบุฟเฟ่ ท่องไปแล้วไม่ดูดไม่ผลักไม่ดูดไม่ผลักไม่ดูดไม่ผลัก <laughs> ท่องรอบโต๊ะเลยนะไม่ดูดไม่ผลัก
มันต้องสุดคูณนะ
มันต้องสุดโคน
อากยานแต่ไม่ได้อ่านอาการกิเลส
แต่ว่าไม่ได้อ่านอาการกิเลสว่าเอ๊ะอันนี้เรากระทบแล้วเนี่ยมันมีดูดไหม
ใช่ ใช่
อันนี้กระทบแล้วมันมีผลักไหมวันนี้เห็นอะไรก็ไม่ดูดไม่ผลักไม่ดูดไม่ผลักหมดเลยตกลงหมดโต๊ะนี่ไม่มีสักยะเราสักตัวอย่างเงี้ยนะ
มันเอาภาษามากบเกลื่อนตัวเองเอาไว้
มันก็เลยไม่อ่านรู้จากเวทนา ถ้าไม่อ่านรู้เวทนานี่ปัจจุทิฏฐธรรมที่จะเกิดขึ้นเป็นไปไม่ได้ เนี่ยมันสำคัญตรงนี้แหละ ถ้าไม่อ่านรู้จากเวทนานะ ที่มีองค์ประกอบทั้งนอกภายนอกภายใน ทิฏฐธรรม ปัจจุบันขณะเกิดขึ้นไม่ได้เลย มันจะมีแต่ตรรกะคิดเอาคิดเอาเกิดมามันก็เป็นทุกข์มันต้องไม่เที่ยงมันก็เดี๋ยวก็แก่เดี๋ยวก็ เจ็บเดี๋ยวก็ตายมันก็มีแต่ตรรกะไปอย่างนั้นหมดเลย แก่แล้วทุกข์ไหม ฮะ <laughs> แก่แล้วก็ทุกข์ แก่แล้วไม่ทุกข์มีไหม ฮะ อะไรไม่เที่ยงพระพุทธเจ้าบอกว่า อะไรก็ช่างที่มันไม่เที่ยงพระพุทธเจ้าบอกว่า อันไหนไม่เที่ยงอันนั้นแหละเป็นทุกข์
แสดงว่า
ทีนี้
วันหนึ่งเนี่ย มีความไม่ทุกข์อยู่นิดเดียวคือตอนเที่ยง นอกนั้นทุกข์ทั้งวันเลย
<laughs> นอกนั้นทุกข์หมดเลยเนาะมีเที่ยงอยู่วิเดียวครึ่งวิเนี่ยเนาะ
ใช่นิดเดียวเอง
วิเดียวเอง
ทุกข์ทั้งวันเลยนะ
จะไปยากอะไรงั้นตอนเที่ยงก็นอนสิ จะได้ไม่มีเที่ยงสำหรับเราเนาะ
นั่นแหละ ทีนี้ความหมายของ
เขาเรียกว่าพวกเจโกคุยกันเนาะ
<laughs> ความหมายของอยู่เหนือกาละเนี่ยที่พ่อครูอธิบายมันลึกซึ้งตรงที่ว่า จิตที่มันจากที่มันไม่เที่ยงนะเวทนาที่มันไม่เที่ยง มันไม่เป็นศูนย์ ปัจจุบันขณะที่จะทำกระทบแล้วมันเป็นสุขมันก็เติมเข้าไปอดีตเพิ่มเข้าไปในอดีตเป็นทุกข์ก็เพิ่มเข้าไปในอดีต มันก็เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น เป็นหนึ่งเป็นสองเป็นสามเป็นสี่เป็นห้าไปเรื่อย ปัจจุบันกระทบเมื่อไหร่ก็เพิ่มขึ้นไปเรื่อยเพิ่มขึ้นไปเรื่อยอนาคตมันก็เป็นไง มันก็ต้อง เกิดอีกแน่นอน เห็นไหม เหมือนเรานี่แหละ เรากระทบเนื้อสัตว์เมื่อไหร่ เรากระทบไปเอาง่ายๆพวกเราเนี่ย ชอบทุเรียนกระทบกินทุเรียนเมื่อไหร่นะเป็นสุขมาเมื่อไหร่ มันก็สั่งสมเป็นอดีต สั่งสมเป็นอดีตมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น อนาคต ต่อไปมันก็ มีความอยากมากขึ้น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 
ไอ้ คุณระเบียบพี่สาวท่านวินบอกว่าปลูกทุเรียนเยอะมากเลยนะทั้งที่จันทร์ทั้งอะไรเขาไม่เคยขายแบบนี้เลย เขาขายให้คนเอาไปใส่ตู้ อะ เก็บเอาไว้ขายตอนแพงๆ
อ๋อ ใส่ตู้เย็นไว้
อ่ะคนมันติดไงเขาเรียกว่าห้องเย็นห้องใหญ่ๆอ่ะเก็บทุเรียนไว้นั้นคนเนี่ยมันเดี๋ยวนี้มันติดทุเรียนที่ท่านบอกอ่ะมันไม่ใช่กินแค่หน้าทุเรียนนะ
ใส่ห้องเย็นไว้
กินตลอดปีเลย
กินตลอดปีเลย นั่นคือความอยากมันก็เพิ่มขึ้นมากขึ้น มีความอยากมากขึ้นก็ทุกข์ก็หนักขึ้นแรงขึ้นดีกรีมันไม่อยู่คงที่
เห็นความอยากเพิ่มขึ้นก็เลยเห็นความไม่เที่ยง
ก็ มันไม่เที่ยงไงมันไม่อยู่คงที่ อนาคต อดีตก็ไม่คงที่ ปัจจุบันก็ยิ่งเพิ่มมันไปเรื่อยๆเพิ่มมันไปเรื่อยอนาคตมันก็แน่นอนเมื่อยิ่งเกิดโอ้โหไม่รู้กี่ชาติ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  มันก็จะเป็นลักษณะนั้น แต่ถ้าเราอ่านรู้เวทนา ที่เป็นสัมมาทิฏฐิ มีทิฏฐธรรมมีตาหูจมูกลิ้นกระทบสัมผัสแล้วก็อ่านรู้ได้ มีการทำใจในใจในกระทบสัมผัสแล้วนี่อย่างที่สิกมาศยกตัวอย่าง ของเรามันโชคดีของเขานี่ ใจนั่งหลับตานี่นะต่อไปคนรุ่นใหม่นี่นะ เขาจะ มันไม่ตรงกับวิถีชีวิตของเขา ไม่ตรงกับวิถีชีวิตของคน คือคนทุกคนเกิดมาต้อง ทำอยู่ทำกิน ใช่ไหม ต้องมีอาชีพ ต้องหาอยู่หากิน แต่ก็วิถีชีวิตที่นั่งหลับตาปฏิบัติธรรมที่จะพ้นทุกข์นั้น มัน ไปเดินจงกรมไปนั่งสมาธิ มันแยกส่วนไป มันไม่ตรงกับวิถีชีวิตของจริงๆที่ทำ
มันไม่ใช่มรรคมีองค์แปด
มันไม่ใช่มรรคมีองค์แปด จะลดกิเลสก็ต้องไปนั่ง จะเกิดฌาน ก็ต้องไปนั่ง แต่ของเรานี่โอ้โหทั้งเดินทั้งกินขายของอยู่ก็เป็นฌาน นั่นแหละกิน ข้าวอยู่ก็เป็นฌานเงี้ย มันก็โอ้โหเป็นฌานวิสัยที่เรียกว่า ยอดเยี่ยมมากเลย เพราะนั้นเมื่อเราอ่านเวทนาแล้วเราก็ทำใจในใจของเราได้นะกำหนดรู้ว่าโอ้ อันนี้เราเนี่ยเหมือนเราเนี่ยเอาตัวอย่างสัญญาที่เรากำหนดหมาย อ๋อเราเคยติดเนื้อสัตว์มาเคยกินนะเคยติดทุเรียนมาอาตมาก็เคยติดซาลาเปามานี่แหละพูดแล้วพูดอีกนี่แหละมันเคยเป็นสุขเป็นทุกข์กับมันแล้วนี้เราทำได้ สัญญาเราก็กำหนดหมายไอ้ที่เราทำได้ใจในใจ ถ้าศีลข้อหนึ่งนี่นะมันกระทบกับคนกระทบกับสัตว์จะง่ายไหม เวลาพิจารณา มันง่ายเพราะมันมีคู่วิบาก ถ้าจิตของเราศรัทธาเรื่องของกรรมแล้วมันจะมีคู่วิบาก เวลาเราพิจารณาเป็นไง ธรรมวิจัยของเราโอ้ไปมีคู่วิบากนะมันจะตามอาฆาตพยาบาทใช่ไหมถูกไหม นั่นแหละเราก็ลดละเลิกได้
แสดงว่าตอนนี้เราก็ไม่มีคู่วิบัติเป็นสัตว์แล้วสิเพราะเราเลิกกินใช่ไหม
ใช่
พอเราไม่แต่งงานไม่ชอบไม่ชังไม่รักเราก็ไม่มีคู่วิบากเป็นคนอีกอ้าวก็หมดสิ
ใช่ มันก็หมด ไอ้นี่กระทบเมื่อไหร่มันก็ปัจจุบันก็ ศูนย์ไม่เกิดสุขไม่เกิดทุกข์ไม่เกิดตัณหา ไม่เกิดภพไม่เกิดชาติ กระทบเมื่อไหร่ก็เป็นศูนย์ก็สั่งสมเป็นอดีตสั่งสมเป็นอดีตสั่งสมเป็นอดีตศูนย์บวกศูนย์มันก็อย่างที่พ่อครูยกตัวอย่างอนาคตมันก็ต้องศูนย์แน่นอน มันก็ หมด เหนือกาละก็หมายความว่า มันไม่เวียนวนใช้กาละเวียนวนเป็นสุขเป็นทุกข์กับมันอีกแล้ว หมดกาละที่จะเป็นสุขเป็นทุกข์กับมันอีกแล้วเห็นไหม ไม่มีแล้วอดีตก็หมดสุขหมดทุกข์ปัจจุบันก็หมดสุขหมดทุกข์อนาคตมันก็แน่นอนเที่ยง ไม่เป็นทุกข์เห็นไหม นั่นแหละแล้วเหนือกรรมด้วยนะ เหนือกรรมก็คือ การกระทำที่เราจะไปหาอันนี้มาให้ตัวเองกินหาอันนี้เวลาที่จะเสียไปกับมันเนี่ยมันไม่มีแล้ว เห็นไหม มันเหนือกรรมอีก เหนือทั้งกาละเหนือทั้งกรรมชั่ว หมดเกลี้ยงเลย โอ้มันเป็นเรื่องที่ แล้วถ้ากระทบศีลข้อหนึ่งกับคนกับสัตว์มันก็พิจารณาแต่มาว่าก็ว่ามันง่ายอยู่นะ เพราะว่ามันมีคู่วิบาก action reaction กัน มีจองเวรจองกรรมแม้แต่กับของมันก็มีเจ้าของใช่ไหมมีคนมีเจ้าของเราไปแย่งเข้ามาเราไปเอาเข้ามาเราไปเบียดเบียนเข้ามาอย่างเงี้ย มันก็มีคู่วิบาก แต่เรื่องของการกินเนี่ยอะไรทีนี้ กินไม่มีเนื้อสัตว์นี่นะมังสวิรัตินะ มีคู่วิบากไหม ฮะ จะพิจารณายากไหมเนี่ย จะพิจารณายังไงมีธรรมวิจัยยังไงให้โอ้โห ให้มันเห็น ไอ
มันไม่มีคู่วิบากเป็นสัตว์เพราะเรากินมังสวิรัติแต่เรามีคู่วิบากเช่นเราไปชอบกินกาแฟเงี้ยแล้วก็มีเป็นคู่วิบากกับพวกร้านกาแฟนะก็เก็บกาแฟเหมือนกันนะ
โอ้
เพราะมันติดไง
แต่อันนี้มันคือ จะว่าไปมันคือ มันไม่โอฬาริกะอัตตาเลย
มันไม่ลึก
มันไม่ลึก แต่ว่ามีความละเอียด คือมันเบียดเบียนตนถ้าเป็นสังกัปปะ
อ้าวถึงปั๊มก็ต้องแวะถึงปั๊มก็ต้องแวะนะมันถ้ามันติดใจนะ
มันเบียด เบียนตนเอง มันเบียดเบียนตนเองมันที่พ่อครูยกตัวอย่างโห คนเรามันโหดร้ายอำมหิตนะเพราะมันสร้างอัตตาให้กับตัวเราเอง เห็นไหม ไม่กับใครเลยนะไม่มีคู่วิบากนะไม่จองเวรจองกรรมนะ แต่ว่ามัน สร้างอัตตาให้กับตัวเราเอง แล้วการสร้างอัตตาให้กับตัวเราเองเนี่ย นั่นแหละมันก็จะเป็นตัว เมื่อไหร่ที่เราสร้างอัตตาให้กับตัวเราเอง เราก็จะเกิด เวียนวนอยู่ในวัฏฏะ ไม่มีพ้นไปได้ แล้วเวียนวนอยู่ในวัฏฏะมันก็จะไปสร้าง วิบากกับคนอื่นวิบากกับสัตว์วิบากกับคน ไปอีก เนี่ยเพราะนั้นเรื่องของการเบียดเบียนตนจึงเป็นเรื่องที่ละเอียด ความคิด คิดเป็นตัวเป็นตนอย่างที่สิกมาศบอกโอ้ยศักดิ์ศรีของเราอรูปอัตตาไม่รู้อยู่ที่ไหน ใช่ไหม อยู่ที่ไหนก็ไม่รู้แต่ว่าโอ้โหใครมาว่าเราไม่ได้นะใครมา พูดว่าเราผิดไม่ได้นะพูดให้เราเสียหายไม่ได้นะเนี่ย มันก็จะเกิดเนี่ยเป็นภพไป เป็นภพไป เกิดอยู่ในจิตเราเนี่ยมันก็จะยึดเป็นอัตตาเรา อาตมาก็โอ้ถ้าไม่มาสัมผัสความจริงทำงานทำการ แต่ก่อนทำอยู่ตรง ข้างทำกำแพงกั้นดินนะ อยู่ข้างเฮือนบวร ก็ไปเอาบริษัท เข้ามาเขียนแบบให้เสนอราคา โอ้โหมาตรฐานมากเลยนะทำอย่างดีนะ ราคา เมตรละ 20,000 200 เมตรเป็นเงิน4 ล้านกว่า นะ บริษัทเขาเสนอราคามา นะ เราก็มาทำเอง นี่พอไปทำนู้นข้างตรงโรงเก็บปุ๋ยหน้าโรงปุ๋ย ไปทำ100 เมตรเราทำเองนะ ป้าก็ว่า พอหมดไป600,000 กว่า เขาก็ผู้ร่วมงานน่ะนะ เขาก็มาว่า เขาจำตัวเลขผิด เขามาว่าอาตมาว่า เนี่ยท่าน เนี่ยโอ้โห อะไรถูกเขาหลอก ถูกช่างหลอก ช่างมันคิดราคาแพงๆทำก็ไม่ดีผลงานก็ไม่ดีและแถมคิดแพงอีกต่างหากนี่ดูชินี่ทำแค่100 เมตรเองหมดไปตั้ง 5-6 แสนแล้วนี่เขาเสนอราคาอย่างดีเลยนะเขาเสนอแค่400,000เอง ไอเรามันก็โอ้โหตั้งนานผ่านมาเป็นเดือนแล้วเนาะเราก็ลืมนะ พอใครแกก็พูดไปตายายไปดีท่านด่วนดีถูกช่างหลอกเนี่ยแหละ พอเราเลยเอามาดูหน่อยสิมันจะเป็นจริงขนาดนั้นหรือราคามันผิดกันตั้งเยอะนะ แกก็จะเอาใบเสนอราคามาให้ดู พอเห็นตัวเลขปุ๊บโอ้โห โยมดูตัวเลขผิดได้นี่อันนี้มันไม่ใช่400,000มัน4 ล้าน เป็นไง อะแต่ว่า ไอ้ที่ไปโฆษณาว่าท่านด่วนดีนี่โอ้โหทำงานนี่ถูกช่างหลอกถูกทำอะไรเนี่ยมันถ้าเรามีอัตตาเป็นไง เสียหายเราไหม มันก็เสียหายเราอย่างนี้คุณต้องไปแก้ข่าวให้อาตมานะเนี่ยมันก็จะเกิดถ้าเป็นอัตตาใช่ไหมแต่ถ้าเรา เขาปรารถนาดีนะ มองเห็นความปรารถนาดีของคน เนี่ย มีความปรารถนาดีเขาก็อยากให้เราทำให้ถูกทำให้ดี เนี่ยพยายามที่จะขนขวายหาข้อมูลหลักฐานมาเพื่อที่จะให้เรา safe ที่สุด safe ให้มันราคาถูก แต่เราก็เข้าใจเขาเขาไม่ได้มีเจตนาที่จะมา ทำร้ายเรา หรือว่าโกรธเกลียดเครียดแค้นเราเนี่ย แต่ถ้าเรามีอัตตามันก็จะเป็นลักษณะนั้น แต่ว่า เรา จะไม่ดี เพราะเขาพูดไหม ใช่ไหมเราจะเป็นไม่ดีเหมือนเขาพูดหรือเปล่าเราจะเป็น ผานเยอะเหมือนเขาพูดหรือเปล่านี่ มันอยู่ที่ปากเขาไหม มันไม่ได้อยู่ที่ปากใครนี่ใช่ไหมที่พ่อครูสอนพวกเรา มันจะเข้าใจโอ้เราจะเป็นดีไม่ดีคนนั้นจะว่ายังไงมันไม่อยู่ที่ใครเลยมันอยู่ที่ไหน มันอยู่ที่กรรมเรา เนี่ยใครจะว่ายังไงมันก็อยู่ที่กรรมเรา แต่ถ้าเรา ไม่เข้าใจสัจจะตัวนี้เราก็จะอ๋อละเกิดอัตตาขึ้นโอ้โห มองไม่เห็นความปรารถนาดีแต่มาฟังโอ้โหเข้าใจนะ เนี่ยตอนสถานการณ์ตอนนี้นะ พอบรรลาดพ่อครูมรณภาพไปแล้ว ก็รู้สึกว่าโอ้โห อุปัชฌาย์ท่านก็เป็นห่วงเพราะว่าการใช้เงินการทำงานอะไรต่างๆนานาเนี่ย มันก็จะมีผลกับค่าใช้จ่ายพวกเรา ใช่ไหม พอมีผลกับค่าใช้จ่ายพวกเรามันก็มีพวกเราเนี่ย เรียกว่า อยากจะรู้มีความเป็นห่วง ก็ตั้งคำถามว่าวันนี้เอา ทางบัญชีพอจะอธิบายได้ไหม ตอนนี้บรรลาดมีกี่ฐานงานแต่ละฐานมีรายรับเท่าไหร่รายจ่ายเท่าไหร่พวกเราจะไปรอดหรือเปล่า แสดงว่าเป็นไง ดีไหม
ดี
ดีเห็นไหม อันนี้ว่านี่คือมองเห็นแล้วว่าโอ้คนบรรราช
รอบคอบขึ้น
รอบคอบขึ้น รักบรรราช อยากให้การทำงานที่มันเรียกว่าปลอดภัย ไม่ฟุ่มเฟือยไม่มือห่างตีนห่าง มันก็จะเกิดแต่ถ้า เรามองไม่เห็น เรามองไม่เห็นมุมดีมองไม่เห็นความปรารถนาดีเราก็จะ เอาละเริ่มเกิดปฏิกิริยา action reaction แล้วโอ้โยมนี่ไม่รู้เรื่องอะไรเขามีผู้บริหาร มันก็จะเกิด อะไรอะเรียกว่าไม่รู้จักการบริหารใครจะไปทำแบบนั้นได้มันคือจะยกตนข่ม มันจะเป็นแบบนั้น เพราะนั้นเรื่องของ อัตตานุทิฏฐิจึงเป็นเรื่องที่ ลึกซึ้ง เป็นเรื่องที่จะต้องรู้เรื่องของอรูปอัตตา อรูปาที่มันยึดว่าเราถูก เราดีเราไม่ผิดอะไรพวกนี้
ครับ